สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้แอดจะมาสรุปแนวทาง 2 ตัวบน 3 ตัวบนนะคะ ของรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2568 ค่ะ งวดนี้น่าจะออกวันอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ที่ 16 มีนาคม ตัวเลขออกวันก่อนอื่นเลยเรามาไล่ดูไทม์ไลน์2-3 งวดติด 3 งวดติดแล้วนะคะที่ให้เข้า งวดที่แล้วค่ะ งวดที่แล้วออกบน894 894 ล่าง54แอดจิ้มแอดแต้มให้เข้าล่างนะคะ ติดที่5ออกล่าง54 4ก็มาค่ะ4มาติดที่บนของแอดเข้านะคะ จะเห็นว่าตัวแต้มสีชมพูคือตัวเน้นนะคะ ตัวเด่นนะ ตัวสีเขียวคือตัวรองนะคะ สีชมพูนะคะมี4 5 1 7 4 7ออก54เข้าตัวกลับอีกแล้วค่ะ ให้กลับตัวอีกแล้วให้4 5ออก54ถือว่าเข้า2ตัวบนล่างนะคะย้อนหลังงวด16 กุมภากันก่อน16 กุมภาออกบน377ล่าง50ติดให้05อีกแล้วค่ะ ตัวแต้มสีชมพูอีกแล้ว ออก50เข้าตัวเข้าติดล่างอีก รู้สึกว่าจะติดล่างงวดย้อนไปอีก1 กุมภาออก700ล่าง51ให้15ค่ะ แต้มสีตัวเน้นด้วยสีชมพูเหมือนเดิมค่ะ เข้าเหมือนเดิม เข้าล่างแล้วก็อันนี้น่าจะ7มาที่หลักร้อยบนเนาะ5กับ1ก็มานะคะย้อนหลังอีกนิดนึง17 มกราออก79กับ23นะคะ7ก็มานะให้78ใกล้2ก็มานะคะแต่ไม่มี23ให้2 20 25 28ถ้าไม่เข้าก็จะใกล้เคียงกันประมาณนี้ย้อนงวดไปอีกของปีนี้นะคะ ย้อนให้ดูแค่ของปีนี้นะ2 มกรานี่ออก209กับ51 9มาติดที่หลักหน่วยบน 51ไม่มา งวดนี้หลุด เข้าแค่ตัวเด่น ของปีนี้ถือว่าเปิดตัวได้ดีมากเลยให้5งวดเข้ามาแล้ว3งวดติดมาดูถ้าแนวทางของงวดนี้ค่ะ พูดเยอะไม่ได้ รัฐบาลไทยงวด เหมือนเดิมนะคะ แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะงวดนี้ เบาได้เบาด้วยจ้าเข้ามา 2-3 งวดติดแล้ว ออกวันอาทิตย์ด้วยจะเบิ้ลไหมถ้าเบิ้ลก็ไม่น่ายากหรอกถ้าเบิ้ล ก็เล่นไปเลยเบิ้ลกันไว้เลย งวด เดี๋ยวดูไทม์ไลน์ก่อน16โดนกล้อง2568เด่นบน ตัวเด่นงวดนี้ค่ะ0 1 7 8 4ตัวนะคะ แต้มให้2ตัว เอาตัว0 7 0กับ7นะคะ มาติดหมดเลยทั้ง0ทั้ง1ทั้ง7เลยของลาบลอยติดหมดเลยงวดนี้ ลาบลอยติดตัวเด่นหมดเลยงวดนี้ ต่อไป2ตัวบน2ตัวบนล่างนะคะ6ชุดเหมือนเดิม ชอบอยู่นะ09 6ชุดนะคะ06 07 08ค่ะ96 97 9 8ค่ะ6ชุด จะเข้าไหมงวดนี้ ตัวเน้นเน้นให้ก่อน6 7 8เอา7 07ค่ะ07เอา3ตัวนะ0กับ7 08 97 3ชุดนี้นะคะตัวเน้นของแอดนะงวดนี้ ตัวแต้มสีเขียวคือตัวรอง มี06 96 98 3ตัวบนงวดนี้ค่ะต่อไปเลย ไม่ต้องคิดเยอะ3ตัวบนก็4ชุดเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมี หลักร้อยให้1กับ2 1 0 7 2 0 7 1 9 7 2 9 7ประมาณนี้ค่ะ รอบนี้มาช้านิดนึงนะคะแอดงานยุ่งมากเลย พอมีเวลาก็มัวแต่ไปดูข่าว มัวแต่ไปติดตามข่าว ค่ะ ตัวเน้น107 207แค่นี้แหละ จะเข้าสักทีไหม3ตัวเนี่ย ตัวรองวันนี้ค่ะ197 297ค่ะ แนวทางงวดนี้ แนวทางงวดนี้ค่ะ2ตัวบนล่างนะคะตัวเน้นนะ07 08 97นะคะ ตัวรองก็จะมี06 96 98ค่ะ ตัวเด่น4ตัวต้องมาแน่ละสักตัวหนึ่ง ไม่ติดบนก็จะติดล่างบางทีก็จะติดด้วยกันเลยนะเนี่ย มีตัวเน้น S เน้นให้0กับ7นะคะ ตัวรองก็จะมี1กับ8รู้สึกว่าเขาจะเข้าตลอดเลยนะ4ตัวเนี่ย4ตัวนี้ต้องมาอย่างน้อย1ตัวเลยรัฐบาลไทยงวดนี้ ตัวเลขออกวันอาทิตย์ค่ะ ถ้าเบิ้ล ก็น่าจะมีเนี่ย00 11 77 88นี่บ่เนาะเบิ้ล วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะจ๊ะ ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ